สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 นะคะจะเป็นการดูดวงในเดือน พฤศจิกายนนะคะเนาะจะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภหรือไพ่ของหมอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณประจำการสังขารร่างกายคุณจะบอกหรือสื่ออะไรก็ขอเตือนออกมาด้วยความแม่นยำนะคะอันดับแรกคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะเรามาอธิษฐานจิตนะคะทำสมาธิหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ มาดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเนาะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยหมอขออนุญาตจับไพ่และเปิดไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ มาดูในเรื่องการงานก่อนเนาะอันดับแรกว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ โอเคบางคนบางกรณีเริ่มทำงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับรูปแบบนายแบบนางแบบนะคะหรือเสื้อผ้าหน้าผมคอลเลกชันความสวยความงามในช่วงนี้นะคะคอลเลกชันไปได้ดีค่ะมีเกณฑ์การทาบทามหรือการติดต่อการ support ในเรื่องการงานดีขึ้นในช่วงนี้นะคะใครที่หวังเงินถุงเงินถังมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือบางคนบางกรณีอยากได้บ้านนะคะได้บ้านมีเงินเก็บหรือมีเงินสะสมหรือมีเงินซื้อที่ดินอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปแล้วมีกำลังใจในการทำงานหาเงินมากขึ้นนะคะขยันอดทนเนาะเข้มแข็งนิดนึงในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนจากเขาเรียกอะไรนะจากร้ายกลายเป็นดีบางคนพลิกฟื้นเหมือนว่าชีวิตเหมือนว่าเขาเรียกอะไรนะ ตายแล้วเกิดใหม่สิ่งที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นชีวิตพลิกผันการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นหรือว่ามีบุญเก่าในด้านความสัมพันธ์ในการที่เราทำมาหากินธุรกิจกิจการที่สุจริตนะคะมีคนนับหน้าถือตาหรือเราประสบความสำเร็จหรือว่าเพื่อนเก่าๆคนที่เรารู้จักมักจีมาให้กำลังใจเราในเรื่องการหาเงินการทำงานมี passion มากขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะมาดูในด้านคนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงเดือนนี้นะคะ in love กันมากขึ้นรู้สึกรักภรรยารู้สึกหึงหวงรู้สึกหวงแหนคู่สามีภรรยาในเดือนนี้นะคะเพราะเขามอบเงินมอบทรัพย์สินมอบของมีค่าให้คุณแล้วรู้สึกว่าอยากจะพาไปกินไปเที่ยวนะคะเราก็มีความเต็มที่เนาะในจุดนี้แล้วหมอมองว่าถ้าเกิดใครที่สามีภรรยาทำงานธุรกิจร่วมกันในเดือนนี้ไปได้สวยนะคะไม่มีอะไรติดขัดเพราะเรารู้สึกสบายใจแล้วเราเชื่อใจสามีภรรยาในรูปแบบที่ประคับประคองธุรกิจไปในด้านที่มันดีขึ้นหรือมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะค่อนข้างจะ happy เนาะไม่มีปัญหาอะไรเลยบางคนบางกรณีอาจจะมองที่ดินใหม่ๆนะคะซื้อบ้านใหม่ๆเพิ่มเติมไว้ก็ได้หรือบางคนซื้อเก็บไว้นะคะเป็นทรัพย์สมบัติหรือบางคนกรณีซื้อไว้ทำเป็นประกอบธุรกิจในการซื้อมาขายไปหรือปล่อยให้เช่าก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือเกณฑ์กำไรลักษณะประมาณนั้นเนาะบางคนเล่นหุ้นเทรดหุ้นนะคะหรือการทำงานคุณเกี่ยวกับระบบออนไลน์ในการเทรดหุ้นการทำธุรกิจกิจการในเดือนนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีเรื่องการเงินจะอู้ฟู่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเจอคนที่ดีศีลเสมอกันหรือเขาเข้ามา ปรับสถานะความรู้สึกเราจากคนที่เรารู้สึกไม่อยากจะเปิดใจให้กลับกลายเป็นแฟนกันเฉยเลยก็ได้นะคะรู้สึกเจอกันปุ้งปั๊บปิ๊งปังลักษณะแนวนั้นนะคะ puppy love ในช่วงนี้ค่อนข้างจะดีค่ะลงตัวสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีมีเกณฑ์แฟนเก่า return กลับมาขอคืนดีก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือว่าเขามีหน้ามีตาทางสังคมในโลกโซเชียลออนไลน์การทำงานมากขึ้นหรือว่าธุรกิจกิจการเขาดีขึ้นก็อาจจะมาขอเราตกลงแต่งงานปรงใจกันก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะแล้วแต่พลังงานด้านที่ดีไปมาดูด้านคนที่โสด นะคะโสดในช่วงนี้หมอมองว่าดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมดีมีเกณฑ์ที่คนเก่าเกิดเสียดายอยากกลับมาหรือหมาห่วงก้างสิ่งที่หมอบอกต้องระวังไว้นิดนึงถ้าเราเคลียร์กันจบความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่มีอะไรคาราคาซังกันแล้วเนี่ยให้ระวังพลังงานตรงนี้เกิดการอิจฉาการหาเรื่องมาให้เราหรือทำให้เราเดือดร้อนนะคะเรื่องคนรักเก่าก็ได้ระวังไว้นิดนึงสำหรับคนที่โสดนะคะกรณีนี้หมอเตือนไว้นิดนึงเนาะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดจะคบหรือคุยกับใครนะคะตัดความสัมพันธ์กับคนเก่าให้เรียบร้อยให้มันชัวร์แล้วเพราะว่าบางคนบางกรณีตัดแล้วชัวร์แล้วแต่หมอนิ่มทำไมเขายังมารังควานด้วยนั่นแสดงว่าวิบากกรรมเรายังไม่หมดจากกันแต่เพียงแต่เราไม่ได้ต่อพูดคุยกันแต่ก็เกิดการห่วงก้างการเสียดายขึ้นมาเนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนั้นค่ะให้ระวังนิดนึงจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ดูเหนือดูใต้นะคะบางทีเราไม่ชอบเขาแล้วแต่เขายังรักเราอยู่ฝ่ายเดียวเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายกับเราได้ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะในช่วงนี้เนาะค่ำๆดึกๆดื่นๆก็อย่าออกไปไหนนะคะ save ตัวเองนิดนึงมาดูในด้านของ สุขภาพร่างกายนะคะระวังการเป็นลมนะคะวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายหรือเกี่ยวกับ อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะให้ระวังนิดนึงในจุดนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเกี่ยวกับเลือดลม ความดันก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ2ตัวนี้หลักๆเนาะที่เน้นถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นอยู่แล้วทานยาให้ครบตามแพทย์สั่งนะคะอย่าเบี้ยวยาที่หมอบอกถ้าเกิดเขานัดก็ไปตามแพทย์นัดนิดนึงนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาซับซ้อนตามมาในเรื่องของโรคประจำตัวเนาะสิ่งที่หมอบอกจะได้รักษาหายแต่เนิ่นๆค่ะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภสิ่งที่หมอบอกนะการเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆอะไรจะดีขึ้นเรื่อง connection ในการติดต่อการประชาสัมพันธ์การงานอะไรเงี้ยจะมั่นคงมากขึ้นในช่วงนี้นะคะหรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนาะพูดง่ายๆและหมอต้องมองเลยว่าการเงินที่คุณสะสมอะไรพอร์ตต่างๆในการดูแลธุรกิจกิจการหรืออสังหาริมทรัพย์คุณนะจะมี ฐานมาตรฐานการเงินเพิ่มขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกประมาณนั้นโชคลาภจะได้มาจากทรัพย์สมบัติหรือการแปลสินทรัพย์ของเรานะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือคู่ชีวิต นะคะมอบแต่สิ่งดีๆให้มันก็เป็นกำลังใจของขวัญให้เราด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะ บางคนบางกรณีชอบซื้อเลขก็อาจจะได้จากเลขมาจากความชอบเราก็ได้ค่ะสิ่งที่หมอบอกนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังที่หมอเตือนก็คือระวังความรักครั้งเก่าคนเก่าที่เขาไม่ยอมปล่อยเราหรือหมาห่วงก้างมันอาจจะมีเหตุมีปัจจัยทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะคนเก่าได้หรือเสียชื่อเสียงเพราะคนเก่าๆได้ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะระวังจุดนี้นิดเดียวที่หมอบอกเนาะจะไปไหนมาไหนให้มีเพื่อนนิดนึงนะคะในช่วงนี้เนาะยามวิกาลอย่าออกไปไหนดีที่สุดค่ะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนะคะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะปลดภาระหนี้สินให้เจอคู่ที่ดีสินเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งทางงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ